สวัสดีทุกคน วันนี้กิ๊ฟจะมาถ่ายทุเรียนให้ดูนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นทุเรียนหมอนทองนะคะทุกคนนี่ ส่วนตรงนี้โดนลมนะคะ ทุกคนลมน้องลมพัดค่อนข้างที่จะ หนามแห้งเนาะเพราะว่าโดนลมโดนทางแดดแล้วก็ความร้อนตรงนี้ลมแรงมากเลยนะคะ ทุกคน ที่ อำเภอเมืองจันทบุรีนะคะ ทุกคน นี่ ลูกใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนคือต้นนี้มีแต่ลูกโตๆเนาะ นี่เป็นกระจุกแบบนี้เลยต้นนี้ลูกไม่ค่อยเยอะนะคะ ทุกคนไว้เป็นพวงได้ ถ้าเราไว้เป็นพวงแบบนี้น้องก็ จะโตเสมอกันอยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่า จะเสียเวลาตรงที่เราพ่นยาแบบต้องละเอียดหน่อยนะคะ ทุกคนถ้าไม่ละเอียดจะทำให้หนอน เข้าไปกินลูกของน้องได้นะคะ ทุกคนเพราะว่า น้อง อยู่เป็นพวงเนาะนี่พวงนี้สี่ลูกนะคะ ทุกคน นี่ โอ้พวงละสี่ห้าหกลูกก็มีแต่ยังไม่มีลูกไหนเบี้ยวนะคะ ทุกคนนี่ ตามความเป็นจริงกิ่งนี้เล็กนิดเดียวก็จะไว้ไม่ได้เยอะขนาดนี้เนาะ